ขี้เต็มกรงเลยต้า น้ำก็หมด กินเก่งจังเลยเราเนี่ย สิ กินหรือลงไปเล่นน้ำเนี่ยสกปรกอย่างนี้ กินหรือลงไปเล่น ต้ามดื้อใช่ป่ะตุน ลงไปเล่นน้ำเนี่ยดูดิดูต้ามลงไปเล่นน้ำนี่ ดื้อจังเลย เอาละกวนน้องอีกแล้วกวนน้องอีกแล้ว ไปกวนมันสิ มาล้างกรงก่อน จ้า ไม่ไหวแล้วแบบนี้โอ้โห สกปรกจังเลย ต้ามสกปรกจังเลย นั่นก็ไม่ได้เอาถุงมือมาอีก อืม ตุนดูตุนดูมัน ตูมันขี้เนี่ยตุน ที่สกปรกจังเลยวะจ้า ต้ามสกปรกอย่างนี้วะ ฮะพี่ตุน เนาะพี่ตุนเนาะ ต้านมันสกปรกจังวะ สกปรกจังเลย นี่ก็ไม่เอาถุงมือมาเลย ไม่เอาถุงมือมาเลย แล้วขี้เต็มเลยอ่ะ ดื้อเนาะ พี่ตุนเนาะ ด้ามดื้ออย่างงี้วะ ดื้อสกปรกงี้วะ ดื้อขี้ให้แม่ล้างเนี่ย จ้าไม่ได้เรื่องเลย ให้พี่ตุนตีเลยดีมั้ง นะจ้า เดี๋ยวพี่ตุนตีเลย ดื้อจังเลยวะ เนี่ยสกปรก สกปรกจังเลย ตัวนิดเดียวอะไรขี้เยอะขนาดนี้ อย่าโดด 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 อืม ตัวนิดเดียว ขี้ท่วมกรง กินเยอะ ดูสิเนี่ย กินด้วยทิ้งด้วยเนี่ย ข้าวเต็มเลย ซื้อข้าวมาให้กินแล้วมาให้ทิ้งเนี่ย ซื้อข้าวมากินเรือมาทิ้งเนี่ย ดูนี่ ตุนดูนี่ ตุนดู ดูมันกินข้าวนี่ แม่ซื้อตายเลยเนี่ย กินทิ้งหมด อย่าไปทำมัน อย่าไปทำมัน อย่า อย่าไปทำมัน อย่าไปทำมัน อือหือ ไก่ก็ไม่มีซะด้วย มีให้ไก่กินเนี่ย อ่ะ กินข้าว เร็ว เปลี่ยนกระดาษใหม่แล้ว โอ้ ขี้มากมายเลย เปลี่ยนให้ไม่ไหวเลย กินมากแล้วก็ขี้ กินข้าวจิกทิ้งหมด โอ้ เดี๋ยวพี่ตุนตีให้ ดื้อ กินดีๆ เออ กินดีๆ ยืนก็ไม่ถนัดค่ะเดียว อืม กิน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 เร็วแม่จะไป เดี๋ยวพี่ตุนเกลียวอีกเนี่ย อยู่ริมไม่ได้ กินดีอย่าสะบัด หกหมดเต็มถาดเลย มีแต่ข้าวโพด เอา เอาเอา เมื่อยมันยืนขาเดียว เลย ยืนขาเดียวมันเมื่อย กินข้าวลูกได้ไปนอน ได้ไปนั่ง เอาเอา กว่าจะยืนได้แต่ละทีไม่คุณเอ้ย ทำยังไงจะต่อขาให้ได้นี่ หมดปัญญา ด้วนก็ด้วนสติดเลยจะไปใส่ขายังไง อ้าวอ้าวอ้าว ขับอะไรอีกไปขับอะไรอีก ฮะ ไปขับอะไรอีก ไอ้ลอก เลย ไอ้ลอกมาอีกแล้ว มากินขนุนจนหมดเกลี้ยงแล้วนะ ไม่เหลือแล้วสองลูก อ่ะแม่ไปแล้ว กินเนี่ยเดี๋ยวพี่ตุลมากวนเนี่ยแม่จะตีพี่ตุล ออกดอกอีกแล้ว ออกดอกมาให้ลอกกินลูกอีกแล้ว ขนุนหมดแล้วคันนี้ก็กินเชอรี่ต่อ สวยจังเลยดอก ทั้งมดทั้งหนอนจะรอดกี่ลูกกันเนี่ย หืม ออกดอกดกจริง มดกินหมดเลยเนี่ยมดส้มเต็มเลย จะมีลูกให้ได้ไหมเนี่ยมีแต่ดอก โอ้มีลูกแล้วนี่นี่ ออกไม่ทันมดแดงอ่ะ มดแดงส้มกินหมด ลูกเขียวๆเปรี้ยวปี่เลย ลูกสุก ลูกสุกๆหวานจ่อย ไม่เหลือแล้ว สองลูก เหลือแต่แกนใน เยี่ยมมากไอ้ลอก เหลือเชอรี่อีกมากินนะลอกนะ กินเก่งมากเลย สองลูกไม่เหลือเลย หมดไหม เหลือมั้งไหมเนี่ย เหลือให้กินอีกไหม โอ้ เหลือกำเหลือเกิน ไม่มีสักลูกละ มันยอดก็หมดละ มันกินอะไรต่อหรอคะเนี่ย โอ้หน่อไม้ มันยาวอย่างหน่อไม้ คนรอกินหลายเจ้าเลย โอ้หน่อนี้ยาวแล้วเนี่ย ก่อนนี้ ไม่ค่อยเห็นขึ้นก่อนนี้ ดีนะมันขึ้น ก่อเล็ก อืม ยาวเบ้อเร่อเลย ผ่านมาสองวันเองดู ยาวหมดแล้ว หักไปสองวันที่แล้วยาวแล้ว หน่อน้อยๆ ขึ้นใหม่กันนะ ขึ้นใหม่กัน ปลายห้วยขึ้นใหม่ ได้หน่อเลยรอบนี้ หน่อสั้นๆ โอ้โหหน่อนี้ไปไกลเลยเนี่ยสองวันดูที่ สูงเท่าเพื่อนแล้วเนี่ย ทิ้งไว้สองวันยาวเท่าเพื่อนเลย ลำสวยซะด้วย ลำใหญ่เลยอืมนู่นอีกลำข้างใน ปล่อยเป็นไม้ อ้าว กลางนี่ก็มีขึ้นมา โอ้นี่ก็มี โอ้หลายหน่อเลยเนี่ยขึ้นใหม่ ริมโน้น อ่า ขึ้นใหม่เลยอีกหน่อ ขึ้นรอบกอเลยไหม ยาวแล้ว อยากเห็นออกลูกอย่างมะพร้าวเจ้าหน่อยเนี่ย คงไม่มีหวัง ลอกกัดยอดลงหมดเลย กินแม้กระทั่งยอดพร้าวอ่อน คงไม่มีลูกให้เห็นอ่ะ ฟันทิ้งก็ฟันไม่ไหว ปล่อยไว้ดูตั้งหน้าคนปลูก